วันนี้หมอขอพูดถึงเรื่องของภาวะกลืนลำบากนะคะ และภาวะสุขภาพช่องปากในผู้สูงอายุค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะจะพูดหลักๆอยู่ในเรื่องของพยาธิสภาพของภาวะกลืนลำบากนะคะ การรักษาแนวทางนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาวะสุขภาพช่องปากค่ะ ในส่วนของ anatomy นะคะจะสังเกตเห็นว่าภาวะลิ้นนะคะจะเป็นภาวะที่สำคัญที่สุดนะคะในเรื่องของการบดเคี้ยวในช่องปาก กล้ามเนื้อจะเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่มากนะคะในการพาอาหารแล้วก็บดอาหารนะคะโดยใช้ ฟันเนี่ยค่ะช่วยบดเคี้ยวเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีฟันไม่ครบหรือมีภาวะลิ้นอ่อนแรงก็จะมีผลในเรื่องของการเคี้ยวแล้วก็การกลืนนะคะส่วนอวัยวะอื่นๆที่สำคัญก็คือมีกล่องเสียงนะคะซึ่งจะเป็นที่อยู่ของ ตัว vocal cord นะคะหรือว่าเป็นเส้นเสียงนั่นเองนะคะซึ่งตรงบริเวณ larynx นี่นะคะก็จะเป็นอวัยวะส่วนที่สำคัญก็คือเนื่องจากเราต้องหายใจตลอดเวลา สังเกตไหมคะว่าหลอดอาหารจะอยู่ข้างหลังในส่วนของกล่องเสียงอีกทีหนึ่งนะซึ่ง อวัยวะนี้นะคะถ้ามองภาพทั่วไปนะคะหลอดอาหารเราจะไม่เห็นเงาเท่าไหร่เพราะว่าจะมีโทนอยู่ตลอดเวลาไม่ให้อาหารขย้อนขึ้นมานะคะส่วนของหลอดคอนะคะหรือในส่วนของเทเคียนะคะจะเป็น cartilage ที่เป็นรูปวงกลมนะคะทั่วกันไปแล้วก็จะไม่มีการ collapse นะคะเห็นไหมคะว่าในส่วนของกล่องเสียงนะคะจะมีทั้งอวัยวะสองแบบก็คือหนึ่งในเรื่องของการกลืนนะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของหลอดคอนะคะกับในเรื่องของทางเดินหายใจนั่นจะเป็นอวัยวะสำคัญมากเลยถ้ากลืนไม่ได้จะไปไหนล่ะคะก็ต้องลงหลอดคอก็จะทำให้เกิดภาวะสำลักนะคะถ้าคนไข้มีปัญหาในเรื่องของการหายใจนะคะทำให้กั้นหายใจได้ไม่ค่อยได้นะคะอาจจะทำให้มีภาวะกลืนลำบากได้เพราะว่าในช่วงการหายใจนะคะจะหยุดไปช่วงหนึ่งนะคะในตอนกลืนนะคะ เพราะฉะนั้นอวัยวะในส่วนนี้ก็เลยจะมีความสำคัญในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะสำลักในภาวะกลืนซึ่งจะกล่าวต่อไปนะคะ ถ้าเราจะมองถึงการส่องกล้องลงไปนะคะถึงในส่วนของ larynx หรือกล่องเสียงนะคะเราจะเห็นเส้นเสียงที่เป็นคู่กันนะคะซึ่งทั้งสองเส้นเสียงนี้นะคะทั้งซ้ายขวาต้องมีความการทำงานที่ symmetry กันแล้วก็มีการ หุบเข้ามานะคะหรือเรียกว่า adduction แล้วก็มีการกางออกหรือ abduction นะคะซึ่งจะทำงานในเรื่องช่วงของการหายใจเข้านะคะ การเส้นเสียงก็จะมีการขยายได้มากที่สุดนะคะการหายใจออกนะคะเส้นเสียงจะหุบเข้ามานะคะซึ่งระยะเวลาในการหายใจออกก็จะมากกว่าการหายใจเข้าเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าขณะกำลังพูดอยู่นะคะการหายใจออกก็อาจจะใช้เวลาเยอะมากกว่าเพราะว่าเส้นเสียงนะคะจะหุบเข้ามาหนีบเข้ามานะคะเพื่อช่วยในการสั่นนะคะในการพูดอวัยวะตรงนี้นะคะจะเป็นอวัยวะที่สำคัญในเรื่องของการหายใจและการพูดนะคะในภาพนี้นะคะก็จะเห็นถึง สีเหลืองนะคะจะเป็นอาหารที่ได้รับการบดเคี้ยวแล้วเป็น bolus นะคะในในรูปจะเป็นลักษณะของการอาหารที่เป็นกลุ่มก้อนแหละแต่จริงๆแล้วถ้าเราเคี้ยวของแข็งนะคะเป็นข้าวนะคะเป็นปลาเป็นอะไรต่างๆนะคะการทำงานของลิ้นของฟันก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยบดเคี้ยวนะคะแล้วก็การคลุกเคล้ากันของน้ำลายเรานั่นเองซึ่งในอวัยวะตรงนี้นะคะก็จะมีต่อมน้ำลายสองข้างนะคะก็คือ parotid gland นะคะข้างใต้ก็เป็น submandibular gland แล้วก็จะมีต่อมเล็กๆก็คือ sublingual gland นะคะตัวน้ำลายนะคะซึ่งถ้าผู้สูงอายุมีภาวะน้ำลายลดลงนะคะหรือภาวะปากแห้งจากสาเหตุต่างๆอย่างเช่นเคยเป็นมะเร็งเคยฉายแสงมาก่อนโอกาสที่จะมีการคลุกเคล้าที่ผิดปกติหรือการใส่ฟันเทียมที่ไม่พอดีนะคะในจุดนี้เนี่ยคนไข้ก็จะสามารถมีความเสี่ยงในการสำลัก การรักษาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับอาหารนะคะถ้าดูในรูปต่อไปนะคะจะเห็นว่าตรง pharyngeal plate นะคะตรงคอบริเวณคอจะมี receptor อยู่นะคะซึ่งจะควบคุมในเรื่องของ swallowing reflex นะคะซึ่งจะอยู่ในส่วนของของ lower pons กับ medulla ซึ่งจุดนี้เนี่ยถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นตัว Pica syndrome นะคะก็จะโดนตรงนี้มากคนไข้ก็จะมีภาวะ pharyngeal dysphagia อย่างรุนแรงในกรณีของผู้สูงอายุนะคะอย่างเช่น dementia นะคะหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเป็น Parkinson disease นะคะคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติอาจจะไม่ได้โดนในส่วนการกลืนโดยตรงแต่ว่าอาจจะโดนในเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนไหวของอวัยวะดังกล่าวนะคะทำให้การปิดของกล่องเสียงไม่ดีในส่วนของตัว epiglottis เองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกล่องเสียงมันไม่สามารถจะปิดได้ก็จะเกิดภาวะสำลักได้ก็เกิดความไม่สมดุลกันระหว่างการรับประทานอาหารการหายใจค่ะในส่วนของการควบคุมนะคะจะสังเกตว่าการทำงานของกล้ามเนื้อเล็กๆมากกว่าสามสิบมัดนี้นะคะต้องใช้ cranial nerve ถึงห้าคู่ซ้ายขวานะคะรวมกับกล้ามเนื้อเล็กๆต่างๆการทำงานเป็น sequential movement นะคะทั้ง inhibition แล้วก็การ stimulation นะคะ contraction ต่างๆซึ่งเราสังเกตไหมคะว่าการพูดของเรานะคะมนุษย์ก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวนะคะที่พูดได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะแล้วก็การทำงานนะคะเราไม่ค่อยเคยกัดลิ้นตัวเองเลยก็เพราะว่าการทำงานมันมีทั้ง inhibit และการ contraction นะ sequential movement กันอาหารต่างๆที่จำเป็นต้องการบดเคี้ยวมากถึงต้องการการควบคุมบริเวณนี้มากๆนะคะถ้าผู้สูงอายุมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทเพิ่มเติมขึ้นมาบวกกับการรับรู้รสชาติที่ผิดปกติไปการทำงานตรงนี้เสียไปก็จะทำให้เกิดการสำลักได้เป้าหมายของการกลืนนะคะก็จะดูสองอย่างนะคะนั่นนะคะก็คือกลืนได้ปลอดภัยหรือไม่นะคะกับเพียงพอหรือเปล่าซึ่งทั้งสองข้อนี้ก็จะเป็นทำให้เราตัดสินใจได้นะคะว่าคนไข้ต้องใช้สายให้อาหารหรือยังหรือว่าจะให้มีอาหารเสริมหรือไม่นะคะ หัวข้อนี้นะคะเป็นตัวอย่างของภาวะกลืนลำบากที่ผู้ป่วยนะคะจะมาหาเราในบางรายนะคะอาจจะไม่ได้มาบอกคุณหมอโดยตรงนะคะว่าดิฉันมีความกลืนลำบากนะคะฉันกลืนไม่ค่อยลงฉันเป็นโรคระบบประสาทหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วญาติญาติพี่น้องหรือว่าบุตรหลานอาจจะมาบอกว่าผู้สูงอายุปฏิเสธการกินค่ะ เบื้องหลังก็คือหนึ่ง การเคี้ยวไม่เต็มที่ สอง มีภาวะสำลักอย่างเช่นสำลักน้ำการกินยากับน้ำแล้วสำลักคนไข้อาจจะมาปฏิเสธว่าไม่ยอมกินยาค่ะแต่จริงๆแล้วมีภาวะการกลืนลำบากหรือคนไข้จะบอกว่าชอบกินแต่ขนมขนมหวานๆเช่นขนมชั้นนะคะหรือว่าขนมอะไรนิ่มๆนะคะไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินหมูไม่ยอมกินปลากินไก่จะกินแต่แป้งนะคะซึ่งซึ่งสาเหตุอันนี้ค่ะทำให้มีปัญหาว่าคนไข้จะขาดสารอาหารหรือขาดโปรตีนซึ่งเสียดายมากเลยนะคะว่า จะโดนมองข้ามไปในภาวะกลืนลำบากจะไป บอกว่าผู้สูงอายุคนนั้นคือมีปัญหาเรื่องการเลือกกินแต่ลึกๆแล้วคือการกลืนไม่สมบูรณ์นั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างโรคต่างๆนะคะแน่นอนค่ะโรคหลอดเลือดสมองสมองบาดเจ็บต่างๆภาวะกลืนลำบากก็คือเป็นกระชั้นชิดอยู่แล้วแต่โรคอื่นๆในผู้สูงอายุนะคะซึ่งมีความเสื่อมด้วยนะคะบวกกับภาวะอื่นๆอย่างเช่นอัลไซเมอร์พาร์กินสัน disease ต่างๆก็ทำให้การเคลื่อนไหวผิดปกติทั้งในเรื่องของการอ่อนแรงเองการควบคุมไม่ได้นะคะภาวะหดเกร็งนะคะบวกกับบางทีคนไข้มีภาวะการเสื่อมของการรับรู้ทางระบบประสาทนะคะซึ่งลูกหลานอาจจะบอกว่าคนไข้เลือกกินมากขึ้นสองก็คือผู้สูงอายุรับรสได้ผิดปกติอย่างเช่นเป็นรับรสเปรี้ยวได้นำกว่าก็จะทำอาหารที่ค่อนข้างจะรสชาติเพี้ยนไปจากเดิมนะคะอย่างเราเป็นลูกหลานเรารู้สึกว่าทำกับข้าวไม่อร่อยเหมือนเดิมเปล่าหรอกค่ะคนไข้เขารับรสผิดปกติ อาจจะต้องเชื่อมั่นนะคะในในรสชาตินะคะซึ่งบางทีเราปรุงให้คนไข้อะค่ะเราอุ้ยตรงนี้อันนี้คือเปรี้ยวนำแต่ปรากฏว่ามันพอดีสำหรับคนไข้เองแล้วเนี่ยก็ต้องให้เชื่อถือในเรื่องของรสชาติเพราะว่าในเรื่องของต่อมรับรสเนี่ยค่ะมันอาจจะผิดปกติไปได้บวกกับถ้าฟันไม่ดีนะคะแล้วใส่ฟันเทียมนะคะหรือใส่ไม่พอดีนะคะตัวตุ่มรับรสนะคะตุ่มเหงื่อต่างๆก็เพี้ยนไปอีกเหมือนเดิมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะให้คนไข้ได้ไปพบคุณหมอทันตแพทย์นะคะให้ fitting ตัวฟันเทียมให้ได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็บวกกับดูแลโรคประจำตัวต่างๆรวมถึงการใช้ oral health care ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดในสไลด์ถัดไปทีหนึ่งนะคะ ภาวะหลอดเลือดสมองก็เป็นภาวะหลักนะคะที่ผู้สูงอายุจะเจอได้ที่เป็นสาเหตุของภาวะกลืนลำบากนะคะแต่ภาวะโรคอื่นๆก็จะมีอยู่นะคะซึ่งแน่นอนค่ะภาวะในเรื่องของ swallowing reflex นะคะจะมาจากในเรื่องของ lower pons กับ medulla มากแต่จริงๆถ้าเป็น cerebral cortex แต่ว่าปริมาณที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะแล้วก็กว้างก็ทำให้มีภาวะกลืนลำบากได้เหมือนกันซึ่งการควบคุมแบบนี้นะคะจะทำให้การรักษาเป็นไปได้ยากนะคะซึ่งถ้า คุณหมอต้องดูว่าโรคหลอดเลือดสมองอะค่ะเป็นสาเหตุหลักหรือไม่นั้นก็คือพยาธิสภาพด้วย ถ้าเป็นแค่ lacunar infarct หรือว่าเป็น hemorrhagic stroke เล็กๆน้อยๆไม่โดนตรง brain stem อะไรนะคะ แต่คนไข้มีภาวะกลืนลำบาก อาจจะต้องมีการ investigate เพิ่มเติมในเรื่องของสาเหตุอีกทีหนึ่งนะคะ ในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของ ภาวะเกิดปอดอักเสบติดเชื้อจากการสำลักนะคะ ซึ่งหลายรายนะคะจะไม่ได้ทานอาหารทางปากแล้ว เอ๊ะแต่ทำไมมีการสำลักอีกนะคะ ก็สำลักน้ำลายหรือ plaque ในช่องปากนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในช่องปากนะคะและหลอดคอก็จะมีในเรื่องของแบคทีเรียที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วหรือ colonization อยู่แล้ว แต่ถ้ามันไปอยู่จุดอื่นอย่างเช่นคนไข้สำลัก plaque น้ำลายลงไปแล้วไปปอดแน่นอนค่ะเกิดปัญหาแน่นอนนะคะ แล้วสาเหตุต่างๆดังต่อไปนี้ว่าทำไมสำลักแล้วคนนี้เป็นคนนี้ไม่เป็นคุณหมอจะมีการรักษายังไงนะคะ ก็ต้องดูค่ะว่า host เป็นแบบไหนนะคะสำลักเยอะไหมนะคะ คนไข้มีโรคประจำตัวเยอะหรือเปล่า ปัจจัยต่างๆ มีแน่นอนค่ะ สรุปว่า ถึงแม้ไม่ได้กินทางปากนะคะ ก็ควรจะได้รับการประเมินการกลืนและการฝึกกลืนนะคะ เป้าหมายก็จะเป็นในเรื่องของการลดภาวะสำลักน้ำลายนั่นเอง ซึ่งน้ำลายนี่แหละค่ะก็จะเป็นตัวดีเหมือนกันที่ทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบติดเชื้อ ลังมอนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะได้แจ้งไว้ว่าปัจจัยดังกล่าวนี้ก็เป็นปัจจัยที่มีปัญหาในความเสี่ยงในการสำลักได้นะคะ ที่ง่ายๆที่สุดคือเคยสำลักแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่อง tube feeding นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการกลืนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สำลักแล้วก็เป็นปอดอักเสบติดเชื้ออยู่เรื้อรังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอาการคร่าวๆนะคะ ว่าถ้าเราแบ่ง phase นะคะ เป็น oral phase หรือ pharyngeal phase นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแค่คร่าวๆ เพราะว่าโดยรวมแล้วถ้าเป็นทั้งสอง phase รวมกันเลยเราเรียกว่า oropharyngeal phase นี่คนไข้อาจจะมีทั้งอาการผสมผสานกันก็ได้ ซึ่งถ้าอาการแสดงดังกล่าวไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ต้อง work up นะคะว่ามีโรคทางระบบประสาทอื่นหรือเปล่า อีก phase หนึ่งที่อาจจะเจอได้บ่อยในผู้สูงอายุด้วยคือเป็น esophageal phase นะคะ ซึ่งอาการเนี่ยค่ะอาจจะเป็นสำลักในเรื่องของของแข็งมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะดื่มน้ำแล้วแล้ว ช่วยเคลียร์ได้มากกว่า ซึ่งอาการนี้นะคะจะแตกต่างจาก oropharyngeal dysphagia ซึ่งมักจะพบในโรคที่เป็นระบบประสาทก็คือมีการอ่อนแรง มีอาการควบคุมไม่ได้ผ่อนเกร็งนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ oropharyngeal dysphagia และหาสาเหตุยังไม่ได้นี่นะคะ อาจจะต้องตรวจในเรื่องของการกลืนให้มากขึ้น แล้วก็ดูในเรื่องของการปรับสภาพอาหารนะคะ ภาวะสำลักนะคะ หรือภาวะ aspiration นะคะ ก็คืออะไรก็ได้ค่ะ น้ำอาหารอะไรก็ได้ค่ะ ลงไปผ่านกล่องเสียงลงไปนะคะ ซึ่งปกติเราจะมีแค่อากาศผ่านลงไปใช่ไหมคะเนาะถ้าสมมุติว่าคนไข้สำลักแล้วไอมาได้ ก็คือถือว่าเป็นการมี protective mechanism หรือ cough reflex ได้ค่อนข้างจะดี แต่ถ้าสำลักแล้วก็เงียบๆเลยนะคะ ก็เรียกว่าสำลักเงียบหรือ silent aspiration นะคะ ซึ่งอันนี้จะค่อนข้างจะอันตรายค่ะ เพราะว่า จะไม่สามารถจะมีอาการแสดงให้ภายนอกได้เห็นเลย และคนไข้ก็จะมาด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของภาวะสำลักนี่ก็คือ mechanism ในการป้องกันไม่ให้อาหารตกลงไปก็คือ laryngeal closure เนี่ยค่ะ มันมีอาการผิดปกตินะคะ ซึ่งมักจะเกิดจากการอ่อนแรงนะคะ สไลด์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของอาการแสดงทั่วๆไปนะคะ คนไข้ก็ถ้ามีอาการพูดไม่ชัดหรือเสียงเครือด้วย อย่างเช่น dysarthria dysphonia นะคะ ก็ยิ่งเป็นสาเหตุใหญ่เลยนะคะ ว่าน่าจะเป็นจากในเรื่องของ oral phase กับ pharyngeal phase นะคะ ก็หาสาเหตุนะคะ แล้วก็รักษาค่ะ ในส่วนของ screening test นะคะ จะมี screening test อยู่หลากหลายนะคะ ถ้าในกรณีที่คนไข้มีอาการชัดเจนอยู่แล้ว อย่างเช่นมีภาวะกลืนลำบากมา มีสายสายให้อาหารมา อันนี้ก็ definite diag อยู่แล้ว แต่ในกรณีที่เราสงสัยนะคะ อย่างเช่นประวัติไม่ค่อยชัดนะคะ ภาวะสำลักน้ำเป็นส่วนใหญ่ แต่บางครั้งก็มีของแข็งด้วย น้ำหนักตัวลดนะคะ แล้วก็คนไข้มีอาการไอ หรือมีภาวะปอดอักเสบติดเชื้อที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะ เอ็กซเรย์ดูแล้วเนี่ยสงสัยภาวะ aspiration pneumonia อาจจะใช้ screening test นะคะ เป็นการประเมินเบื้องต้นนะถ้า positive นะคะ ก็ส่งผู้เชี่ยวชาญด้วยช่วยตรวจดูอีกทีหนึ่งนะคะ หรือในกรณีที่คนไข้เพิ่งฟื้นมาจากภาวะ ต่างๆนะคะ อย่างเช่นภาวะหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วจะเราจะพิจารณาว่าจะให้การกลืนหรือไม่นะคะ ก็ใช้ screening test ได้นะคะ ซึ่งมีหลายอย่างนะคะ ซึ่งคุณหมอสามารถไปดูประเมินได้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า หัวข้อ ซึ่งข้อจำกัดก็มีนะคะ ว่าอย่างเช่น ถ้าในกรณีที่เป็น silent aspiration เราก็จะไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงอาการไอ หรืออาการหน้าดำหน้าแดง อาการสำลักคนไข้มาได้ค่ะ ตัวอย่างของการใช้เครื่องมือ investigation นะคะ มาช่วยในเรื่องของภาวะประเมินการกลืนนะคะ ภาพแรกก็จะเป็น endoscopy นะคะ หรือ laryngoscope นะคะ ก็จะเห็นได้ค่อนข้างจะชัดนะคะ แต่ว่าจะเห็นในส่วนของ larynx ซะมากกว่านะคะ แต่ในกรณีที่เป็น เอ็กซเรย์นะคะ หรือ video fluoroscopy นะคะ ก็จะเห็นเป็นภาพเป็นภาพเอ็กซเรย์ค่ะ แต่จะเห็นทุก phase นะคะ oral phase pharyngeal phase และ esophageal phase นะคะ แต่อาหารที่ผสมนี่ก็ต้องผสมสารทึบแสง ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้แบเรียมนะคะ ทั้งสองอย่างก็สามารถใช้เป็นเป็น standard treatment บวกกับ standard protocol ในการวินิจฉัย ภาวะกลืนลำบากได้ดีเลยนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ setting ของโรงพยาบาลว่าสามารถทำได้ไหมนะคะ ในภาพนี้ก็แสดงถึงว่าถ้าลงหลอดคอไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น aspiration ถ้าไปแตะๆแค่ตรง laryngeal vestibule อาจจะคิดว่าเป็นแค่ คำว่า penetration ค่ะ ส่วนการรักษาก็คือป้องกันภาวะสำลัก แล้วก็ในเรื่องของ nutrition ให้ครบถ้วนนะคะ ในวันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการใช้อาหารในการปรับนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ที่นะคะก็ต้องร่วมมือกับนักโภชนาบำบัดนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายให้ผู้ป่วยนะคะ ซึ่งคุณหมอสามารถจะหาข้อมูลเพิ่มเติมใน ไอ ดี ดี เอส ไอ ดอท โอ อาร์ จี ได้ ซึ่งมีภาษาไทยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งอาหารเนี่ยค่ะเป็นศูนย์นะคะ ก็คือเป็นของเหลวนะคะ กับ เจ็ด นะคะ ก็คือเป็น แปด เลเวลนะคะ ซึ่ง ไอ ดี เอส ไอ นะคะ ก็จะสามารถจะแบ่งเป็น เจ็ดถึงแปด ประเภทถ้ารวมตัวของเหลวด้วยนะคะ ซึ่งอาหารไทยสามารถเป็นอาหารสับได้นะคะ นิ่มๆ ชุ่มๆ อย่าง mince and moist นะคะ กับอันนี้ก็คือเป็นอาหารทั่วไปนะคะ หรือเป็น regular food นะคะ ส่วนในตัวของเหลวนะคะ เราอยากจะให้เป็นของเหลวข้นหนืดนิดนึง ซึ่งเราอาจจะใช้ thicken agent ได้นะคะ หรือเป็นอาหารปั่น ซึ่งเราสามารถจะใช้ในระดับอาหารประเภทนี้แนะนำให้คนไข้ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของอาหารนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเป็น moderately thick นะคะ หรือว่าจะเป็น pureed เลยนะคะ ก็จะใช้ช้อนกับใช้ส้อมในการ test ดังรูปนะคะ ซึ่งจะไหล ไหลได้ไม่เป็น flow นะคะ แต่ถ้าเป็นไหลเป็น flow สายก็จะเป็นในเรื่องของไม้ ส่วนของ flow test นะคะ ก็จะใช้ในเรื่องของตัว syringe นะคะ สิบ ซีซี ในการไหลนะคะ สิบ วินาทีเป็นต้นไปในการปล่อยนะคะ แล้วก็ในตัวของเลเวลนะคะ ก็จะสามารถจะบอกได้ว่าในเลเวลนั้นเนี่ยจะสามารถเป็น thin เป็น slightly thick เป็น moderately thick นะคะ เพื่อให้คำแนะนำตัวคนไข้ได้นะคะ ส่วนของ Mince and Moist Diet นะคะ สมมุติว่าคนไข้อาการเคี้ยวดีขึ้นแล้วนะคะ เราจะให้เป็นอาหารสับก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของเป็นอาหารที่ชุ่มที่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่ใช่สับแต่เหนียวนะคะ เราไม่ได้สามารถที่จะทำให้คนไข้ติดคอได้นะคะ ก็จะเป็นนุ่มเป็นชุ่มนะคะ ไม่เกินประมาณสักสี่มิลนะคะ ในกลุ่มอาหารนุ่มนะคะ ก็ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ โดยที่ถ้าเราใช้ส้อมกดนะคะ จะไม่คืนรูปค่ะ ก็สามารถจะเป็นนิ่มอย่างนั้นได้ ก็คือคนไข้สามารถจะกลืนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ข้อมูลในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพการกลืนสามารถจะดูได้ในเรื่องของ Clinical Practice Guideline นะคะ ของกรมการแพทย์ค่ะ ในส่วนของด้านอื่นๆก็คือ nutrition นะคะ เราก็แนะนำให้ใช้ของ Spence Recommendation นะคะ ซึ่งสามารถจะดูได้ใน คิว อาร์ Code นี้นะคะ ซึ่งจะใช้คำถามแค่ สี่ หัวข้อนะคะ เบื้องต้นนะคะ ซึ่ง สี่ หัวข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมากกว่า สอง ขึ้นไปเนี่ย ต้องรีบใส่ intervention หรือ consult นักโภชนะบำบัดมาปรับเลยนะคะ หรือว่าหาสาเหตุอื่นๆเลยนะคะ ถ้าแค่ หนึ่ง ข้ออาจจะ หนึ่ง สัปดาห์ค่อยมาติดตามการรักษานะคะ ในส่วนของการดูแลสุขภาพของช่องปากนะคะ ก็จะเป็นดังที่แจ้งให้ไปนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือแนะนำให้แปรงฟันวันละสองครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เกิน หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ แล้วก็ใช้ไม่มีสารมีฟองค่ะ เพราะจะสำลักฟองได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้อาจจะใช้น้ำยาคลอเฮกซิดีนนะคะ ในการทำความสะอาด แต่แนะนำว่าถ้ามีภาวะกลืนลำบากแล้วไม่ควรใช้บ้วนนะคะ เพราะจะสำลักน้ำยาบ้วนปากไปได้ ในกรณีที่มีฟันเทียมแนะนำให้ทำความสะอาดก่อนใส่นะคะ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของการแช่น้ำ แต่ว่าแนะนำว่ายังไงก่อนใส่ก็ทำความสะอาดอยู่ดีนะคะ ไม่ควรจะใช้แปรงสีฟันกับยาสีฟันขัด เดี๋ยวตัวตัวฐานของฟันเทียมจะชำรุดนะคะ ในกรณีที่คนไข้ไม่ร่วมมือค่ะ อาจจะใช้ในเรื่องของคลอเฮกซิดีนนะคะ ในการทำความสะอาด แต่ระวังในเรื่องของการสำลักนะคะ ในกรณีที่ปากแห้งนะคะ ริมฝีปากแห้งให้แนะนำใช้เป็น water based moisturizer แทน petroleum jelly นะคะ โดยระมัดระวังในเรื่องของการสำลัก petroleum jelly ค่ะ